สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับคลิปสามนาทีนิดๆนะครับกับสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพภูเก่านะครับ อันนี้ยังสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่ผ่านการใช้ด้วยนะครับผม ก่อนจะลงให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับผมจะลงกล้องให้ชมนะครับผม นี่คือสมเด็จบางขุนพรหมร่มเย็นเป็นสุขครับผม เพิ่งได้มาวันนี้นะครับพระสวยสมบูรณ์นะครับด้านหลังเนี่ย หนีไม่ออกต้องบางขุนพรหมอย่างเดียวนะครับ หนีไม่ออกนะครับ เนื้อด้านหลังนะครับเนื้อด้านหลังสวย พระไม่ได้ใช้เลยนะครับพระไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ปกโพภูเก่านะครับ ถ้าเป็นภูใหม่ก็จะมีตายางนะครับแยกแยกกันอยู่แค่นี้เองนะครับส่วนมากปกโพนี่เจอในภูเก่า กับภูเก่า ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับก็เดี๋ยวลงกล้องให้ชมเดี๋ยวลงกล้องให้ชม ก็จะได้เห็นรายละเอียด เห็นเนื้อหานะครับเห็นเนื้อหา ครับก็จะได้เห็นเนื้อหาชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงกล้องให้ชมนะครับก็อยู่ประมาณสามนาทีนิดๆนะครับต้องเอา ภาพลงก่อน เอาภาพลงนิดนึงนะครับ ลงกล้องให้ชม รายละเอียดนะครับดูที่คราบน้ำปูนเลยนะครับคราบน้ำปูนในสมเด็จบางขุนพรหมพระกุครับ เป็นคราบน้ำปูนเลยนะครับ ปกโพร่มเย็นเป็นสุขยังสวยสมบูรณ์นะครับถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับสภาพพระลงกุก็ประมาณนี้นะครับ เนื้อปูนไตตายนะครับ คราบน้ำปูนนะครับ ดูความคม พวกนี้นะถ้า ไม่มีโพก็เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับถ้าไม่มีโพก็พิมพ์เกศบัวตูมนะครับพอมีใบโพก็ตีเป็นปกโพ ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขาจะบอกว่าพิมพ์ปกโพทรงฐานแซมพิมพ์ปกโพทรงเกศบัวตูมนะครับ อย่างผมก็ดูเป็นปกโพของผมนี่แหละครับ ดู พิมพ์นี้ก็คือเรียกพิมพ์ปกโพนะครับร่มเย็นเป็นสุขนะครับ ก็ดู ลงกล้องส่องพระของเห็นความชัดเจนขึ้นนะครับ ลงกล้องส่องพระความชัดเจนก็จะเห็นขึ้น มันอยู่ที่กล้องแหละครับโทรศัพท์บางบางบางรุ่นถ่ายจะไม่เหมือนกัน นะครับ ความสวยงามนะครับ ก็อยู่ประมาณ สี่นาทีสามนาทีนิดๆนะครับกับคลิป ลงในช่องอ่า หน้าฟัดข่าวของผมนะครับ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับให้ชมด้านข้างก็พอนะครับ อุ้ย จริงๆแล้วผมถ่าย ถ่ายภาพสดอย่างนี้ผม ถ้าแชร์ไปหน้าเพจสีภาพจะเปลี่ยนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าถ่ายแล้วมันสวยจริงๆสวยงามมากๆนะครับ สวยงามจริงๆลายเนื้อบางน้ำพรมนะครับ เนื้อบางน้ำพรมจุดเก่านะครับ ดูเป็นกระแจะเลยนะครับเป็นกระแจะรอยกระแจะนะครับรอยกระแจะพระนะครับ ภาพบางน้ำพรม บางเห็นกระแจะชัดเจนเลยนะครับรอยกระแจะผิวขรุขระนะครับผิวเป็นกระแจะกระแจะนะครับไม่รู้เขาเรียกอะไรผมเรียกกระแจะแบบนี้นะครับ ก็คือด้านหลังบางพระพรหมนะครับ ที่ นี่เป็นพระกุเก่านะครับ มา ก็มาดูภาพโดยรวมนะครับเดี๋ยวลืมไปเลยสี่นาทีนะครับก็จะส่งไว้ลำบากนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับผม